CST ทาย ทายสิไปร้านไหนเอ่ย
ผมชื่อบอสนะครับ ชื่อจริงชื่อชาวลิตกิติรสารนะครับ จากร้าน Motofiix มีบริการ maintenance ทุกประเภท เช่นเปลี่ยนยาง
อืม
โซ่สเตอร์ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องดี
อืม
ประกัน
อืม
นะครับ แล้วก็บริการหลังการขายเลิศ
อืมสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแอดมินเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่มาที่ร้านใหญ่ละแวกนี้เลย ต้องบอกเลยว่าใหญ่จริงๆ ใหญ่ทั้งร้านทั้งตัวหนังสือชื่อร้านเลย นั่นคือ Motofiix โห Motofiix นะคะ มีหมดเลยพวกอารมณ์อะไรนะคะ ก็อยากจะพามาดูเหมือนกันว่ามีอะไรบริการบ้างหรือมีอะไรขายบ้างเนาะแต่ที่แน่ต้องมีอย่าง CST ขายแน่นอนค่ะ ไปค่ะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บแหม วันนี้มาแบบ มารุกแบบผู้เชี่ยวชาญนิดนึงแนะนำตัวหน่อยคะว่าเป็นใครมาจากไหนร้านอะไร
อ่า อ่ะผมชื่อบอสนะครับ ชื่อจริงชื่อชาวลิตกิติรสารนะครับ จากร้าน Motofiix
พี่บอสค่ะที่ร้านมีบริการอะไรบ้างคะ
เออหลักๆอะครับเราจะมีบริการ maintenance ทุกประเภท เช่นเปลี่ยนยาง
อืม
โซ่สเตอร์ผ้าเบรกน้ำมันเครื่อง รวมถึงเอ่อระบบเบรกขั้นสูงอย่างเช่นเอ่อปั๊ม Brembo หรือว่าสายถักทั้งระบบอะไรเงี้ยครับเราทำได้หมดเลย
อืม โอ้ลงลึกนะ
อ่ะยกเว้นอย่างเดียวเครื่องยนต์
อะไรอะ พี่บอสคะแล้วรถล่ะคะประเภทหรือรุ่นอะไรที่แบบมาใช้บริการพี่บอสบ่อย
เออหลักๆอะครับกรุงเทพและปริมณฑลจะไม่ได้ต่างกันมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกูตเตอร์
ๆอืม
big scooter
อืม
แล้วก็มีบิ๊กไบค์มี adventure cruiser คลาสสิกซัมแซมมาหลักๆเลยก็จะเป็น X-Max Forza เป็นหลักละอ่า
อ่า โอเค
ครับผม
เราช่วยมาหน่อยสิคะอยากแบบขายของขายของหน่อยมันมันเป็นยังไงร้านของเรา
อ่ะ อ่ะ เอ่อ Motofiix อะครับเอ่อเริ่มเริ่มต้นนะครับก่อตั้งปีนี้เป็นเป็นปีที่สี่แล้วนะครับ
อ่า
Motofiix เริ่มเริ่มเริ่มต้นจากเอ่อเป็นธุรกิจด้านของโรงงานก่อนอ่าเป็นเป็นเป็นโรงงานที่ทำ
อืม
โอ อี เอ็ม ขายให้กับทางเอ่อตัวแทนจำหน่ายอย่างเช่นเอ่อโรงงานต่างๆนะครับ
อืม
ตอนนั้นเราทำเป็นขายส่งแล้วเราก็เลยอยากพลิกผันตัวเองมาทำเป็นขายปลีกด้วยอ่าก็เลยเกิดธุรกิจของ
อ่า
Motofiix ขึ้นมา อืม
อืมคร่าวๆเนาะแปลว่าเราก็อยู่ในวงโคจรของพวกรถมอเตอร์ไซค์มาพอสมควร
อืม ใช่ครับผม
แต่หนูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่าสี่ปีเพราะว่าขยายสาขาเยอะเหลือเกินตอนนี้มีกี่สาขาดีกว่าเอาแค่ปัจจุบัน
เอ่อ ณ อ่ะณปัจจุบันมีสามสาขานะครับขอบอก location หน่อยละกันเผื่อลูกค้าจะเข้าไปนะครับ
เฮ้ ย
อ่ะอย่างแรกสาขาถนนจันทร์นะครับอยู่อยู่ระหว่างจันทร์ยี่สิบแปดนะครับสาขาต่อมาก็คือสาขาที่สองเป็นสาขาพระโขนงอยู่เอ่อปรีดีสิบห้าเลยปรีดีสิบห้าไปนิดนึงเจอเลยร้านเบอร์เริ่มเลยนะครับ
อืม อืม
สาขาที่สามเป็นสาขาเอกชัยอยู่ใกล้ๆกับเอกชัยสามสิบสี่นะครับร้านดูง่ายนะครับเพราะร้านใหญ่
อืม อี ชอบชอบชอบ แต่ตรงนี้ที่ตรงนี้ก็คือ
อืม สาขาถนนจันทน์
อ่า
สาขาแรก
สาขาแรกจะบอกว่าของเยอะมาก เมื่อกี้เดินเข้ามาพี่บอกไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก่อน
อืม ครับ
ไม่รู้จะโฟกัสตรงนู้น ตรงนี้หรือตรงนั้น มันเยอะไปหมดมันละลานตาไปหมด
<laughs>
พี่บอสเราขายจุดเด่นดีกว่า
ครับ
เราอธิบายมายาวแล้ว
อา
อยากได้แบบจุดเด่นที่แบบพูดปุ๊บเราเหนือกว่าคนอื่นอ่ะ ต้องแบบมา
อืม
มีไหม
เอ่อ อาจ อาจ อาจจะไม่ ไม่ ไม่กล้าพูดเต็มร้อยเนาะว่า ว่าเหนือกว่าคนอื่น แต่ แต่ แต่บอกสิ่งที่เรามั่นใจและเราถนัดแล้วกันนะครับ
เออ
เอ่อ อย่างแรกเรามั่นใจในเรื่องของงานบริการงานช่างมาก
อืม
เพราะว่างานช่างของเรามีการรับประกันตั้งแต่สินค้า เพราะว่าของเราอะครับสินค้าทุกอย่างที่เรานำมาขาย เราดีลตรงจากทาง distributor หรือซัปพลายเออร์โดยตรงนะครับ
อ่า อือหือ
งาน งานช่างเราค่อนข้างเป๊ะ เรา เรามีการตรวจสอบด้านงานช่างที่ค่อนข้างเยอะและละเอียดนิดหนึ่ง
อืมอืม
นะครับ เอ่อ สิ่งที่เราถนัดจริง ๆ เลย เอ่อ จริง ๆ มัน มัน มันก็ตาม volume ของลูกค้าที่เข้านั่นแหละ เราจะถนัดด้านการเปลี่ยนยางเป็นพิเศษ
อ่า
แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาใช้งา ใช้งานใช้บริการกับยาง CST ที่มาเปลี่ยนกับเราก็ค่อนข้างเยอะด้วย
อื
นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจยาง
ม
CST เข้ามาที่นี่ได้นะ
อืมอืมอืม
สามสาขามีหมดเลย
เอ้ยเนี่ยฉันฉันชอบเขาตรงนี้
นะครับ
เขาขายของให้ฉันเนอะแล้วมีสโลแกนไหม
<laughs> เอ่อ
ของร้านของร้าน
สโลแกนของร้านอาจจะไม่มีแต่สโลแกนผม
เออ เออ
ผมตั้งเองได้ไหม
อ่ะได้ เราเป็นเจ้าของเรื่องตั้งเองไปเลย
อา อย่างสโลแกนของเราก็อาจ อาจจะเป็น เอ่อ ดี
อืม
ประกัน
อืม
นะครับ แล้วก็บริการหลังการขายเลิศ
อืมเลิศดูปากนะคะเลิศเออ
<laughs> ครับ
พี่บอยค่ะแล้วไหนๆมีก็มา
อืม
ก็เห็นเต็มตัวเนาะ ซี เอสที
ครับ
มีโปรโมชั่นหรือมีอะไรยังไงบ้างคะ ช่วงนี้มีไหมหรือยังไม่มี
เอ่อ ตอนเนี้ยโปร โพรโมชันของ CST อะครับยังไม่มี แต่ว่าที่ผมไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่มีแล้วมันไม่ดีนะ เพราะว่า
อ่ะ
จริง ๆ CST อะแทบ แทบจะไม่ต้องมีโพรโมชันเลย ลูกค้าก็เข้ามาซื้ออยู่แล้วอะจริง
อ่า
ๆ แล้ว แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดลูกค้าแบบว่าอยากเข้ามาใช้บริการ หรือว่าอยากเปลี่ยนยาง CST กับทาง Motofiix เป็นพิเศษ อา เรา เราอาจจะมีโพรโมชันหลังไมค์ให้
อ่าก็เอางี้ดีกว่า ติดตาม ให้ให้ช่องทางเดี๋ยวไปดูในไลน์แอบเห็นไลน์ถูกขยันมาก
อืม ครับ
ร้านนี้ขยันมากทำโปรแบบตลอด
<laughs>
ฉะนั้นไม่ต้องมีอะไรพิเศษหรอก แค่คุณไปดูติดตามอ่ะ บางทีก็แบบโชคบ้างแหละ เพิ่มติดตามเพื่อนบ้างแหละอันนู้นลดบ้างแหละ
ครับ
อันนี้แถมบ้างแหละ เวอร์ไม่ไหวอย่างที่มาบอกคือเรามียาง
ครับ
CST ทุกรุ่น
ครับ
ฉะนั้นไม่ต้องให้พี่บอลอธิบายนะคะว่ารุ่นไหนยังไง เพราะว่าทุกรุ่นค่ะอ่ะพี่บอลคะไหนๆก็โปรไปแล้ว
ครับ
แนะนำไปแล้ว เหลือเวลานี้ให้พี่บอลขายของค่ะ
เอ่อ อย่างแรกอะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่ Facebook นะครับ Motofiix Thailand นะครับ
อืม
จริงๆในใน Facebook อ่ะเราเราก็จะมีแทบทั้งหมดอยู่แล้วแหละแต่ช่องทางติดต่อของเราอ่ะจริงๆเราต้องแจ้งตามตรงช่องทางโซเชียลมีเดียหรืออีคอมเมิร์ซไม่มีช่องทางไหนที่เราไม่มี
เอ้ย
<laughs> แค่แค่พิมพ์ไปว่า Motofiix แค่นั้น
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
Shopee
TikTok ไลน์ Shopee Lazada เว็บไซต์ก็มี Facebook เออมีหมดเลยครับเออผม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 อาจจะผมอาจจะพูดองค์รวมนิดนึงเพราะถ้าถ้าเกิดพูดย่อยมันอาจจะเยอะนิดนึง
อ่าได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ
อืม
มีทุกช่องทางครับช่องทางไหนที่ที่เมืองไทยมีเกี่ยวกับโลกโซเชียลหรือการซื้อขายสินค้าผ่านอีคอมเมิร์ซไม่มีช่องทางไหนที่เราไม่มี
โอเคพี่บอสงั้นหนูไม่ไม่กวนดีกว่าโอเคค่ะสำหรับคนนะคะที่อยากเจอพี่บอสนะคะหรือจากเจอเมย์นะคะที่ CST นะคะก็สามารถติดตามได้ที่
ครับ
CST Moto Thailand หรือที่รายการ CST ทาย ทายซิไปร้านไหนเอ่ยแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ